สามแบงก์ชั้นนำของโลกจ่อประชุมหลังดอลลาร์อ่อนค่า เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ด นาทีตามเวลาไทยค่ะ ดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก หก สกุลในตะกร้าเงิน ลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดสาม ขณะที่ดอลลาร์ร่วงลง ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์สู่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าห้า เทียบยูโร และอ่อนค่า ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าหนึ่ง เยนค่ะ ดอลลาร์อ่อนค่าเทียบสกุลเงินหลักขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางชั้นนำของโลก สาม แห่งในสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ทั้งนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะจัดการประชุมในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม ส่วนธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี และธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี จะจัดการประชุมตรงกันในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนักวิเคราะห์และตลาดการเงินต่างคาดการณ์ว่าเฟด อี ซี บี และ บี โอ อี จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมครั้งนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีธนาคาร Standard Chartered ออกรายงานคาดการณ์ว่าเฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า หากสหรัฐเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ อี ซี บี ต่างส่งสัญญาณชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยระบุว่าเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มใกล้แตะจุดสูงสุด ซึ่งผลการสำรวจของสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่านักวิเคราะห์คาดว่า บี โอ อี จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมรอบนี้ค่ะ